FM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย Mitsubishi Triton พลังคนแกร่งหัวใจฮีโร่
สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ ชาว EFM ค่ะ รับช่วงต่อจากดีเจแนนนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
เราเริ่มต้นชั่วโมงกันกับเธอไหวค่อยไปแน่นอนค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ไหวอย่าไปป่ะ
ถูกต้อง
ไม่ไหวแล้วฝืนบางทีมันก็ดี แต่ถ้ามากเกินไปการฝืนนั้นอาจจะทำร้ายตัวเราเองนะคะ
ครับ
ต่อกันที่ถ้าเธอยังรอ นี่ก็เป็น Hangman ถ้าเราจำได้ Hangman คืออดีต Silly Fools ป่ะ
ใช่ครับ
อดีตสมาชิกนะคะแล้วก็อ่ะมาเป็น Hangman แล้วก็มามีซิงเกิลนี้ล่าสุดค่ะ ต่อกันที่เธอรักเขาตอนเรารักกัน
ครับ
อันนี้ก็คือการตัดพ้อนั่นเอง ว่าทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะจ๊ะ
อืม
ฉันรู้นะ อย่างนี้ป่ะ
ครับ
ต่อกันที่วอน อันนี้คือเพลงที่เรียกได้ว่าผ่านไป วอนนี่เกือบ 20 ปีนะ
คลาสสิก
พี่โขงจำได้ใช่ไหมมันเกือบ
จำได้
20 ปีประมาณปี 2545 ป่ะ
อืม ตอนออกมาใหม่ ๆ ดังมาก
ดังดังดังแล้วเราไปดูสดด้วยเราแบบเออเขาร้องเพราะจริงๆนะ
ใช่คุณนุ้ย คุณนุ้ย
วอน The Peach Band นะคะ ต่อกันที่ A Little Thing นะคะเป็นผลิตของเรานะคะเฮียนะคะ
ครับ
แล้วก็ No Matter What I Do นะคะน้องแอลลี่ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ Hero คนธรรมดา พี่เวียกับ F Hero เวอร์ชันนี้เราจะเรียกเขาว่า F Hero
F Hero
นะคะ เราจะไม่เรียกเขาอย่างอื่นนะคะเอ๊ะเราเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าไอคอกไอแคกเนี่ย
<chuckles>
ตอนนี้แต่ตอนนี้มันจะไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่เมื่อก่อนนี้ใครไอนิดเดียวนะ
ผวากันไปหมด
ไอแห้งนี่โอ้โหเครียดกันไปเลย แต่พอตอนนี้เนี่ย มันมีการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ไอแล้วเราเริ่มแล้วเราก็ปรับตัวได้เราเริ่มรู้สึกว่าเออเพื่อนไอก็มีสิทธิ์คอแห้งธรรมดาเพราะอากาศมันมีฝุ่นค่ะ
อือฮึ
PM 2.5 มันสูง เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่เราจะมีการไอมีปัญหาเรื่องของคอเรื่องของอะไรได้
ครับ
นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันสักนิดหนึ่งนะคะ วันก่อนน้อมไถดูในทวีตอะ
ครับ
เอ็นดูมากขออนุญาตอ่าน เราอ่านทวีตเขาได้ใช่ไหมคะ
ได้สิครับ
อ้อมขออนุญาตเจ้าของทวิตเตอร์นะคะ อ่านแล้วมันเอ็นดูมากอะเขาใช้คำว่าเขาเรียกเพื่อนเขาก็ทวีตภาษานะขึ้นต้นมอม้าเนาะแล้วก็แทนตัวเองนะ
อือฮึ อืม
เหมือนกับเธอเธอฉันเนี่ย
อืม
เสียค่าใช้จ่ายรายเดือนกับพวกแอปและ subscription เยอะมาก เช่นนะ เช่นก็ เดี๋ยวนะ ก็มีหลากหลายอะนะ มีทั้ง Netflix มี Disney Plus มี
อือฮึ
YouTube Premium
จริง ๆ
มี Spotify
จริง
มีนู่นนี่นั่น มี HBO Go หรือจะข้างเสียเงิน iCloud อะไรอีกใช่ป่ะ
อืม
แต่ประโยคที่เอ็นดูคือ แต่กำลังตัดสินใจจะเริ่มออมเงินแล้ว เขาบอกว่าให้เราตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกก็เลยว่าจะเริ่มจากไม่กินข้าว <laughs> อ่านแล้วก็คือตลกเอาว่าเขาเขียนเอาขำมาแต่จริง ๆคือ
ใช่ ๆ
มันทำให้เห็นเหมือนกันนะว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งสำคัญ
จริง
ในชีวิตในช่วงเวลานี้ ผู้ใหญ่บางคนอาจจะอ่านข้อความนี้แล้วบอกว่าไม่เห็นขำเลย
อืม
ทำไมเด็กพวกนี้
ทำไมล่ะทำไมต้องมีพวกนี้ เออ
ยุคสมัยมันไม่เหมือนกันนะคะ
ต้องครับ
คือวันนี้มันมีก็ต้องยอมรับว่าก็เขาได้เรียนรู้บางอย่างอย่าไปบอกว่าการดูหนังดูละครไม่ได้เรียนรู้อะไรเนี่ยนี่ไม่เชื่อ
ถูก จริง จริง
นี่ไม่เชื่อนะว่าหนังละครไม่สอนอะไรเรายังคงเชื่ออยู่พี่บวงเชื่อไหมล่ะ
ครับ เชื่อ
อย่างน้อยตอนเด็กๆอ่ะผู้ใหญ่ที่กำลังเอ๊ะลูกเอ๊ะหลานว่าทำไมเอาโดตอนเด็กไม่ดูรู้จักลิขิตพวงไหมเราอ่ะ
อืม เออ
ใช่ป่ะ
โอ้ผมโตมากับโดเรม่อนครับ
เออห้อยใจวัยรุ่นนะเราเนี่ยนึกออกป่ะพอเราโตมากับพวกหนังจีนกำลังภายใน
ครับ ครับ
มันก็ต้องมีบางคนน่ะที่เอาเสื้อผ้ามาแต่งให้เหมือนน่ะ
อืม
ทำให้คล้าย หรือว่าตัวละครไหนที่สวยก็ผู้หญิงก็อยากจะเป็นตัวละครนั้นเดินเป็นเสี่ยวเหลงนึ่งอึ้งยงกันไปหรือเด็กที่ทะโมนหน่อยก็จะกระโดดข้ามโซฟาที่บ้านเพราะคิดว่าตัวเองมีกำลังภายในป่ะ
อืม ใช่ๆ
กระโดดลงน้ำได้ท่วงท่าต่างๆ คือบางทีเราโตมากับอะไรแบบนี้แล้วมันก็การดูแบบนี้มันไม่ได้มีแต่แค่เรื่องบันเทิงนะคะมันมีสาระและความรู้มันมีสารคดีมันมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายหรือในขณะเดียวกันเราได้เห็นว่าแต่ละประเทศเขาใช้ชีวิตยังไง
จริง
มันคือการเรียนรู้และอีกอันหนึ่งมันก็ การที่ดูพวกนี้แล้ว ไม่ได้ไปเลียนแบบในทางไม่ดีเอาไว้ให้เขาดูไปเถอะ
อืม ใช่
นะแต่ว่าเอาใจช่วยว่าอย่าถึงขั้นอดข้าว
ใช่
อ่ะแล้วสักแอปหนึ่ง
ถูก
เลือกแอปที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีความเหลื่อมล้ำไม่ใช่มันมีการทับซ้อนกัน
ๆใช่ๆ
นะคะก็นี่แหละค่ะโลกมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆในยุคนึงเราก็ดูแบบนึงในยุคนึงมันก็เป็นอีกแบบนึงแต่ในยุคไหนๆนะคะเรื่องที่เหมือนกันก็คือทุกสิ่งทุกอย่างจะทุกข์จะสุขมันเกิดขึ้นในใจเรานะคะเอาให้ดีๆก็ มันก็เหมือนกันเนาะจะทำอะไรก็ขอให้คุณมีความสุข อย่าไปทุกข์แล้วก็ที่สำคัญถ้าพูดถึงเรื่องการเงินทำอะไรก็แล้วแต่อย่าสร้างหนี้ให้กับตัวเองโดยไม่จำเป็นเพราะการมีหนี้คุณผู้ฟังมันโคตรทุกข์เลยเราจะรู้สึกไม่อิสระจริงๆเป็นกำลังใจให้ใครที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะอ้อมเชื่อว่าถ้ากำลังอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวการเป็นหนี้เพื่อมีจุดมุ่งหมายอ่ะมันเป็นได้ แต่ต้องมีการวางแผนเพราะฉะนั้นสู้ๆแล้วก็แผนตอนนี้อาจจะต้องเขาเรียกว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้สักนิดนึงเรายังเดาอะไรไม่ค่อยได้ก็ทำให้เต็มที่และอย่างที่เขาบอกมันจริงจริงๆนะการเขียนบัญชีใช้จ่ายเป็นเรื่องที่ดีการตัดส่วนค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกก็ดีก็ค่อยๆพิจารณาเอาก็แล้วกันแต่ยังไงซะเขาเรียกว่ากำลังใจให้กับเราบางทีเราก็ต้องมอบให้กับตัวเองบ้างถ้าเราไม่มี reward บางอย่างให้กับตัวเองเลยบางทีก็ทำงานไปแล้วก็จะท้อเนาะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดยบิชินเวเฟอร์บิสชินเพื่อนแท้มีแต่ความอร่อยเปปเปอร์มินต์ฟิลแมสดรอปหยดใส่แมสหอมสดชื่นดีโดแม็กซีลองเลยวันนี้ที่เซเว่นและร้านค้าใกล้บ้าน Spotify ค้นพบเพลงและพอดแคสต์มากมาย ผ่านแอปฟังฟรี คุ้มคนละชั้นสั่งคนละครึ่งที่ไลน์แมนและลงทุน RMF ให้ครบกับกองทุนบัวหลวง
คืนพรุ่งนี้เจอกันนะคะพุททอพุทโธกับ3ดีเจของเรานะคะดีเจเผือกดีเจต้นหอม เราก็จะเรียกเขาว่าดีเจเติ้ลดีไหม <laughs> แต่ตอนนี้เขาเป็นคุณเติ้ลนะคะผู้กำกับแดรี่ตุซี่ค่ะ3คนก็มี3สไตล์ในบางคำตอบแต่บางครั้งแน่นอนคำตอบพุ่งไปในทิศทางเดียวกันแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นมันคือความปรารถนาดีที่อยากให้ชาวพุทธเรียนแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนอะไรได้ช่วยกันได้ก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยทุกวันพุธ2ชั่วโมงค่ะ3ทุ่มถึง5ทุ่มกับบิชินเวเฟอร์บิชินเพื่อนแท้มีแต่ความอร่อย Peppermint Field Mask Drop หยดใส่แมสหอมสดชื่นดีโดแม็กซีลองเลยวันนี้ที่เซเว่นและร้านค้าใกล้บ้าน Spotify ค้นพบเพลงและพอดแคสต์มากมายผ่านแอปฟังฟรีคุ้มคนละชั้นสั่งคนละครึ่งที่ LINE MAN ลงทุน IMF ให้ครบกับกองทุนบัวหลวงค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดยบิชินเวเฟอร์กรอบอร่อยหลากหลายรสชาติ การันตียอดขายอันดับหนึ่ง Peppermint Field Mask Drop หยดใส่แมสหอมสดชื่นดีโดแม็กซีเพิ่มน้ำส้ม 2 เท่า วิตามินซีสูง 200% plus ความสดชื่น ดื่มดีโดแม็กซีทุกวัน Spotify ค้นพบเพลงและพอดแคสต์มากมาย ผ่านแอปฟังฟรี สั่งคนละครึ่งที่ LINE MAN ส่งฟรี 5 กิโลเมตร พิเศษผู้ใช้ใหม่สั่งมื้อแรก จ่ายเพียง 1 บาท สั่ง LINE MAN เลย และ B Global RMF B Innotech RMF บัวหลวง Flexible RMF Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
EFM อารมณ์ดี
รู้ไหมครับทำไมรจนาถึงเลือกเงาะ
ก็เพราะทุเรียนมันแพงไงคะ
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
หลังทั่วโลกเดินหน้าเพิ่มภูมิคุ้มกันโควิด เศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัว ไทยส่งออกโอกาสกำลังมา พร้อมเดินหน้าเปิดท่องเที่ยว แนะนำกองทุนหุ้นไทย 2 สไตล์จากกองทุนบัวหลวง สไตล์กระจายลงทุนหุ้นไทยคุณภาพดีได้แก่ กองทุนบัวแก้ว หรือชอบลดหย่อนภาษีก็ บัวหลวงตราสารทุน RMF และ BEQ SSF แต่ถ้าชอบสไตล์เน้นๆ ก็ต้องบัวหลวงทศพล และบัวหลวงทศพล RMF ลงทุนง่ายผ่าน mobile banking ธนาคารกรุงเทพสำหรับ RMF และ SSF สามารถลงทุนผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพได้ สอบถามเพิ่มเติมโทร 0 2674 6488 กด 8 ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนความเสี่ยง สิทธิประโยชน์ภาษี RMF และ SSF ก่อนตัดสินใจลงทุน การชำระเงินผ่านบัตรเครดิตเป็นไปตามที่ตัวแทนขายกำหนด
ได้เวลาเผยโฉมที่สุดของ Beauty of New Generation กับงานมอบรางวัลสุดสัปดาห์ Beauty Award 2021 การเฟ้นหาสุดยอด Beauty Item และ Beauty Clinic แห่งปี พบกับเหล่ากูรูความงาม น้องฉัตร makeup artist แถวหน้าของเมืองไทย หวายปัญญาริสาและเขื่อนภัทรดนัย ตัวแทนความงามของคนรุ่นใหม่ และกูรูความงามจากสุดสัปดาห์ มาเผยถึงการคัดเลือกและเทรนด์ความงามสุดปัง ติดตามชมได้ทางแฟนเพจสุดสัปดาห์แฟนคลับ วันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไป
ข้าจะพาไปดู
ตามรอยตำนานถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตขององค์ปู่นิลการพญานาคราช ได้ในคชาพาพาไปดูณวัดถ้ำคีรีธรรม กาญจนบุรี วันเสาร์นี้ 5 โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 และรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube A Time ออนไลน์และ Facebook คชาพาพาไปดู
ร่วมพาไปดูโดย สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
กอดฉันไว้ให้นานปล่อยวันคืนในพ้นและเลยผ่าน
ใหม่
กลับไปก่อนเถอะนะ กลับไปก่อนได้ไหม อยากให้เธอได้เห็นน้ำตาเป็นฝูงไฟ
ใหม่
I don't wanna waste my time.
ใหม่
ยอมแพ้ทุกที่ฉันเป็นเพื่อนที่แสนดี
ฟังเพลงแกรมมี่ใหม่ๆ และเพลงใหม่ๆ จากทุกค่ายตลอด 24 ชั่วโมง ได้ที่นี่ EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
ทำกับข้าวไม่เป็นยังพอหัดได้อยู่ แต่ถ้าให้หัดเจ้าชู้อะผมทำไม่ได้
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ